สวัสดีครับเพื่อนชาวสวนครับวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมนี้ท่านที่ลงทะเบียนไว้เรามีนัดพบกันที่สวนหลงจู้แขกนะครับปั๊มน้ำมันวังจากวังจันทร์ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ ทั้งวันเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับเพื่อนชาวสวนในการทำสวนทุเรียนนะครับ พยายามอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกระแสของการปลูกทุเรียนบ้านเราเนี่ยได้รับความนิยมในหลาย ๆ ภูมิภาคคราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการเปิดคอร์สการอบรม ทั้งจากบริษัทห้างร้านต่างๆรวมถึงหน่วยงานราชการก็มาเปิดคอร์สอบรมกันนะครับเพื่อนชาวสวนหลายคนเนี่ยโอ้โหผ่านการอบรมมาหลายหลักสูตรมากเลยไม่ว่าเป็นการจัดการธาตุอาหารอย่างแม่นยำการจัดการดินการให้น้ำแต่พอเราทำสวนจริงๆเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงจะพบแล้วว่าประสบการณ์ที่จริงมันเป็นยังไงสำหรับแปลงที่เขาทำแล้วก็ได้ผลสำเร็จเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็จะได้องค์ความรู้ของตัวเองมาแต่แปลงที่ยังไม่ได้ผลสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็จะค้นพบได้ว่าโอ้ไอ้ที่เราไปเรียนมาเรื่องของการจัดการดินเรื่องของการใส่ปุ๋ยเรื่องของการรดน้ำเนี่ย บางทีพอเรามาทำในแปลงเนี่ย มันทำไม่ถูกจังหวะหรือ สิ่งที่เราพลาดก็คือเราควรให้ความสำคัญแต่เราลืมไปอย่างเช่นเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างดินการ เติมอินทรีย์วัตถุการปรับปูนเนี่ยบางคนก็ลืมไปเลยนะครับพอไปทำจริงๆเนี่ยเราก็นึกถึงว่าต้องใส่ปุ๋ยสูตรนั้นต้องฉีดพ่นทั้งใบสูตรนี้จริงๆแล้วอะจากประสบการณ์ในการทำสวนของพยามเองนะครับถ้าเรากัดกระดุมเม็ดแรกถูกก็คือเราจัดการปรับปรุงดินทั้งด้านอินทรีย์วัตถุปรับค่า pH ของดินแล้วก็มีการตรวจการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเราอย่างสม่ำเสมอเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกก็คือเติบโตได้ดีจะว่าไปแล้วนะครับการทำสวนทุเรียนเนี่ยบางทีมันไม่แตกต่างจากการแก้โจทย์คณิตศาสตร์เลยนะคือทุกคนรู้เหมือนกันนะครับตัวเลข0ถึง9กระบวนการในการทำบวกลบคูณหาร square root หรือว่าในชั้นสูงเนี่ยโอ้โหมีสมการอะไรต่างๆทุกคนก็เรียนรู้มาหมดเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ณวันที่เราต้องแก้โจทย์จริงๆเนี่ย มันจะต้อง ใช้องค์ความรู้บางอย่างจะต้องทำบางขั้นตอนให้ถูกต้องอันนี้แหละเป็นที่มาของการเปิดสวนวันที่ 9 สิงหาคมนี้ก็คือจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเพื่อนชาวสวนที่ผ่านการทำสวนมา1ปี2ปีหรือบางคนเนี่ยปีนี้กำลังจะเอาลูกแล้วเนี่ย เรามาเรียนรู้ซิว่าที่สวนหลงจู้แขกซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ผลผลิตทั้งแปลงที่เป็นต้นอายุ9ปีแล้วก็แปลงที่เป็นอายุต้นอายุ3ปีเนี่ย เขาทำยังไงได้ผลผลิตแล้วปีนี้นะครับเราก็จะมีแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับที่มาชมเวิร์กช็อปเนี่ย จะได้พาไปชมแปลงนี้กันก็คือแปลงอายุ3ปีกว่าๆ พยายามเข้าไปตั้งแต่ปีแรกเลยเขามีการจัดวางแผงแปลงมีการวางระยะปลูกมีการติดตั้งระบบน้ำมีการจัดการดินที่ดีมากเลยช่วง3ปีที่ผ่านมาเขามีการตัดแต่งตรงพุ่มมีการให้ปุ๋ยตามระยะเพื่อเตรียมไว้ผลผลิตแล้ว ณวันนี้นะครับต้นเขาโตสม่ำเสมอกันมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถอดบทเรียนไปเรียนรู้กันว่าทำแบบเนี้ยมันจะต้องใช้องค์ความรู้เรื่องอะไรบ้างแล้วจะต้องควบคุมปัจจัยอะไรบ้างถึงจะทำให้เราสามารถจะแก้โจทย์เราสามารถจะได้ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังได้เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ที่เจอกันเนี่ยทั้งพี่ยามและอาจารย์ลำแพน จะไม่ได้เน้นทางด้านทฤษฎีเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วเราจะมาร่วมเรียนรู้มาร่วมทำเวิร์กช็อปมาร่วมกันวิเคราะห์มาร่วมกัน กำหนดว่า อะไรเป็นสิ่งที่เพื่อนชาวสวนจะต้องทำเพื่อจะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือทุกคนกลับไปเนี่ยคุณจะต้องไปแก้โจทย์ของสวนตัวเองได้ไปทำสวนให้ได้ผลผลิตนะครับแล้วพบกันครับวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมนี้ ช่วงเช้าอาจารย์ลำแผนจะชวนทำเวิร์กช็อปพี่ยามก็จะเล่าถึงวิธีการปรับปรุงบำรุงดินการกัดกระดุมแรกๆช่วงบ่ายเราก็มีการลงสวนกันแล้วเราปิดท้ายรายการกันด้วยการร่วมปาร์ตี้นะครับคือเราพยายามจะจัดให้มันเป็นกันเองแล้วก็ทุกคนมาเนี่ยมีความสุขกลับไปเพราะการทำสวนเนี่ยเราต้องใช้พลังอีกเยอะนะครับโดยเฉพาะในการทำสวนที่สภาพอากาศมันแปรปรวนแล้วก็ราคาทุเรียนก็อาจจะไม่ได้สูงเหมือนในอดีตแล้วมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันครับแล้ววันที่ 9 สิงหาคมนี้พบกันนะครับผม